ขอบคุณค่าดังๆ ขอบคุณค่าดังๆ เร็ว ขอบคุณค่าก่อนเร็ว ขอบคุณค่าดังๆ ขอบคุณค่ะ ค่ะดังๆ เบิกก่อนหนึ่งมัดนะครับ คุณแม่ชาเย็นหวานเจี๊ยบนะครับผม ถ้าไม่เบิกก็ไม่มีเสียงนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ชาเย็นหวานเจี๊ยบครับผม
อ่ะ ตาจัดการ
ครับผม เบิกมาก่อนหนึ่งมัดนะครับ คุณแม่ชาเย็นหวานเจี๊ยบนะครับผม
วางเลยเด้อ เห็นไหมเนาะ
เห็นอยู่
เยี่ยม
ขอบคุณคุณแม่ชาเย็นหวานเจี๊ยบครับ เมตตาให้สาวเหียนด้วยนะครับ หกมัดครับผม
น้องมีน้องครับผม
สาวเหียนก็มีน้องนะครับผม 12 เดือนแล้วนะครับผม รออีกปีหนึ่งนะครับผม
10 เดือน
ประมาณ 10 เดือนนะครับผม
เดี๋ยวเจอเบบี
ขอบคุณคุณแม่ชาเย็นหวานเจี๊ยบครับ เมตตาหญ้าหกมัดให้สาวเหียนนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ เพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้เสร็จเราก็จะไปช้างทองนะครับ ต่อจากสาวเหียนเราก็จะไปช้างทองกันนะครับผม เมตตาหญ้าเพิ่มเติมให้สาวเหียนได้นะครับผม สวัสดีนะครับ คุณแม่ทุกๆ ท่านเลยนะครับผม เพิ่มเติมหญ้าให้สาวเหียนได้นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สาวเหียนขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว จ้าเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเสียงเร็ว ค่ะดังๆ ดังๆ จ้าดังๆ
ดึงออกมาได้เลย ดึง นี่กดดึง
เพิ่มเติมหญ้า เพิ่มเติมผลไม้ให้สาวเหียนได้นะครับผม
ต่อจากนี้
ออกจากนี้เราก็จะไปช้างทองนะครับผม
แล้วก็ตะวัน
ช้างทองตะวันนะครับ
ช้างทองตะวันแล้วก็บุพา สาวเหียนแป๊บหนึ่งครับคุณแม่
เดี๋ยวสาวเหียนอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม สักอีก 10 นาทีนะครับผม เผื่อจะได้หญ้าเพิ่มเติมนะครับ จากแม่ๆ ใจดีใจบุญนะครับผม สาวเหียนถ้าไม่มีหญ้าก่อนก็ไม่มีเสียงนะครับผม ถ้าไม่มีอาหารมาล่อก็ไม่มีเสียงนะครับผม จ้างยังไงก็ไม่มีเสียงนะครับผม ต้องมีอะไรมาหลอกล่อก่อนนะครับผม ครับเพิ่มเติมได้เด้อผลไม้ก็มีนะครับผมแตงโมกล้วยนะครับผม มันแก้วนะครับข้าวโพด นี่นะครับผลไม้
โอ้ ไม่ได้ชู มันแก้ว
เพิ่มเติมได้นะครับผม
มันแก้วแตงโมกล้วยแล้วก็ น้ำส้มน้ำอ้อยครับ
แต่ก็ อยากได้ยาเยอะๆนะครับสาวเหียนกินเยอะนะครับสาวเหียน เพิ่มเติมยาเพิ่มเติมผลไม้ได้นะครับผม
ตาลดยามันบอกทองบ่ค่อยตึง ลดยานะจนกว่าจะคลอดถึงเสื่อยาครับ
เพิ่มเติมยาเพิ่มเติมผลไม้มาให้กำลังใจสาวเหียนได้นะครับ
อะไรเสียงดังๆ ห้ามโยน ขอกินยังไง เร็วอ้อนคุณแม่หน่อยแหน จะเอามาอะไรทำอะไร <laughs> ดู
อืมอืม
อ่าฮะ
นั่นนั่น
อ่า
เสียงดังก่อน
อยากกินเฮ็ดจังซั่นจังได๋ฮะ
<laughs> อยากกินทำอย่างนี้ไม่ได้ เสียงดังก่อนเร็ว ระวังกล้องระวังกล้องเอ้ย
นั่นนั่นเบิ่ง นี่
ข้าหน่อยเร็ว ข้าดังๆหน่อย เอาอีกแล้ว ข้าดังๆเร็ว ไหน ข้าดังๆเร็ว
เสียงค่ะเลยนะค่ะ
ไหนอยากกินกับเสียงดังอ่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
ดีค่ะ เสียงดัง
จ้าก่อนเร็ว
ดัง อ่า
จ้าก่อน ถ้าไม่มีใครตื้อก็ไม่เสียงล่ะดูทรง
ค่ะ
<laughs>
ละจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเสียงจ้าเสียง
เสียง
ไหน
เออเสียง
จ้าเสียง ไม่มีเสียงนั่น
<laughs> ห้ามโยนห้ามโยนไม่เอา
ถ้า
แน่แน่ <laughs>
อ่าอ่า
จ้าเสียงก่อน จ้าดังๆ
เออ อืม
ดัง จ้าดังๆ
อืม อืม อืม
ดังๆ จ้าก่อนเร็ว สวยๆ สวยๆ ก่อน โอ้
เสียงเข้าหูเลย
ดู
ทางนู้น ทางนู้นก็ตอบรับแล้ว
เพิ่มเติมได้เด้อนะครับผม
ยาในเท่าไหร่อยู่นี่ 700
840
ทางนู้นไปเอา
ที่สตอรี่ไปแค่ช็อก
หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยเร็ว
เพิ่มเติมได้นะครับผม เมตตายาให้สาวเหี่ยนได้นะครับ